ไอออน อันนี้ประจุลบ แมกนีเซียมอยู่หมู่อะไรแมกนีเซียม
หมู่สองค่ะ
สองค่ะ
โอเคหมู่สองก็ต้องประจุอะไร
ประจุบวก
บวก
บวกเท่าไหร่
บวกสองอ่ะ
ใช่บวกสองตามหมู่มันเลย ไบคาร์บอเนตอ่ะจำคาร์บอเนตได้ไหม เราก็ต้องไปจำก่อนจำเอท เอทมีอะไรบ้างมีคอ มีไน มีคามีซันมีฟอสถูกไหมคอไนคาซันฟอสอ่ะ ติดโอ ติดโอเป็นเอท ข้างล่างมีเลขอะไรบ้าง ข้างล่างมีสามสามสามสี่สี่ข้างบนเป็นหนึ่งหนึ่ง
สาม สี่ หนึ่ง
สอง
สอง
สองสามเป็นลบ เสร็จปุ๊บ ปกติคาร์บอเนตคือ ซี โอ สาม เห็นปะ แต่พอมันมีไฮโดรเจน ประจุมันจะหายไปหนึ่ง เพราะฉะนั้นไฮโดรเจนอ่ะมันเป็นประจุบวกหนึ่งไปเจอกับ ซี โอ สาม อ่ะประจุลบสอง บวกหนึ่งเจอกับลบสองทั้งก้อนเนี้ยก็เลยเปลี่ยนใหม่บวกหนึ่งเจอกับลบสองเป็น ลบเท่าไหร่ลบหนึ่งโอเคลบ
ลบหนึ่ง
หนึ่ง
งงไหม H มันเป็นบวกหนึ่งถูกไหม มันไปเจอกับคาร์บอเนตลบสอง มันก็เลยเหลือลบหนึ่ง ทั้งก้อนเนี้ยเป็นลบหนึ่งมองเป็นก้อน แล้วมันก็เลยตั้งชื่อว่าไฮโดรเจนคาร์บอเนตซึ่งมันคือไบคาร์บอเนต อ่ะ เวลาเองเขียนสูตรเองยังทำไงไขว้อะไรลงมา
ข้อสอง
ให้สอง
เออใส่วงเล็บด้วยนะไขว้ขวาใส่วงเล็บด้วยนะ เป็น เอ็ม จี เอช ซี โอ สาม ไขว้สองอ่า เตต้องใส่วงเล็บไขว้ขวาใส่วงเล็บ โอเคนะไขว้ขวานะ ไขว้ขวาให้ใส่วงเล็บ ไขว้ขวาใส่วงเล็บ อ่ะต่อไป เอส อาร์ เอส อาร์ หมู่อะไร
S R
หมู่สอง
เออ เอส อาร์ หมู่สองประจุสองบวกหรือบวกสองก็ได้เหมือนกัน ไปจับกับคลอรีนคลอรีนหมู่อะไร
หมู่เจ็ด
เจ็ดค่ะ
อ่ะคลอรีนหมู่เจ็ดประจุลบเท่าไหร่ลบหนึ่งหมู่เจ็ดลบหนึ่งหมู่หกลบ หมู่เจ็ดลบหนึ่งหมู่หกลบอะไร
ลบสอง
อ่าหมู่ห้า
ลบสาม
ลบสาม
ใช่ห้าลบสาม เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ S เราก็ไขว้มาเห็นไหมไขว้หนึ่งไปไขว้หนึ่งไปซ้ายไขว้สองไปขวาไม่ต้องใส่วงเล็บเพราะมันไม่ได้ซ้อน ตัวนี้ก็จะอ่านว่าสตรอนเทียม คออะไรไปเลย
คลอไรด์
ถูกต้องคอไลน์ไม่มีโอคอไลน์จบ ต่อไป อันนี้เขาให้มาแล้วว่า Fe Fe เป็นกลุ่ม A หรือกลุ่ม B Fe เป็นกลุ่ม Fe เป็นกลุ่ม
บีค่ะ
กลุ่ม B อ่า ทีนี้อ่ะไขว้เลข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 อะไรลงมา
เลขสาม
อ่า เลขสามไขว้อันนี้ลงไปหา Fe ใช่ไหมไขว้มาปุ๊บ เราก็จะได้เป็นไขว้ไปทางขวาใส่วงเล็บเปล่า
ใส่ค่ะ
ใส่ก็จะเป็น Fe N O สามเปิดวงเล็บชักสามมันเลย โอเค เอ้ย N O สาม N O สองใหม่ Fe เปิดวงเล็บ N O สองไขว้ไขว้สามชักหนึ่งไปนี้ ชักสามไปทางนี้ไขว้ไปทางขวามีเลขให้ใส่วงเล็บ ทีนี้ Fe เป็น B เราต้องอ่าน ไอออนหรือ ไอออนทรี ดูก่อนไขว้นะ เราอ่านไอออนเฉยๆ หรือไอออนทรีต้องบอกโรมันเปล่า Fe เป็น B ต้องบอกโรมันเปล่า
หก
บอก อ่า ต้องเป็นไอออนไอออนทรีนะเว้ย ดูก่อนไขว้นะ อ่ะ ดู N N O สามในอะไร
ไนเตรต
อ่า แต่อันนี้ O สองต้องเปลี่ยนเสียงเป็น
ไนไตรท์
เออ ไนไตร T R I T E นะ แมงกานีสคือ M อะไร แมงกานีส แมงกานีสเห็นไหมกลุ่ม B เขาบอกเห็นปะ M N กี่บวก เขาบอกกี่บวก M N แมงกานีสเขาบอกกี่บวก เนี่ยที่โจทย์ให้อ่ะ
สองค่ะสองค่ะ
เออ เขาต้องให้ให้มาเขาต้องให้มา คอเรตอ่ะคอเรตจำคอเรตให้ได้ คอเรตคืออันนี้ใช่ไหม คอไนคาซันฟอสไปจำนะเนี่ย คอไนคาซันฟอสสามสามสามสี่สี่หนึ่งหนึ่งสองสองสามเข้าห้องสอบปุ๊บเขียนรอเลย เออ โอเค ทีนี้คอเรตก็ท่องมาแล้ว คอเรตคือ คอเรตคือ C
สี่
L
แอล
O
โอ
สามลบ ชักสอง ชักหนึ่งไป ชักสองไป ชักสองไปใส่วงเล็บเปล่าชักมาทางขวา
ใส่
ใช่ค่ะ
ใส่เป็น ซี แอล โอ สาม ไขว้สองจบ โอเค เอส เอ็น เอส เอ็น หมู่อะไร เอส เอ็น
หมู่สี่ค่ะ
อ่ะ เอส เอ็น อยู่หมู่สี่แต่ เอส เอ็น เป็นโลหะ หมู่สี่ เอส เอ็น อยู่ทางซ้ายประจุบวกโอเคนะซ้ายเป็นบวกขวาเป็นลบเพราะฉะนั้น เอส เอ็น อยู่หมู่สี่ต้องบวกสี่ โอเคอันนี้พี่เขียนตรงนี้ก่อนกลุ่ม A ข้อหนึ่งกลุ่ม A ไม่ต้องบอกกลุ่ม A ไม่ต้องบอกอันนี้ก็คือกลุ่ม A เหมือนกัน อ่ะ เอส เอ็น ไปเจอกับโบมีนโบมีนหมู่อะไร
หมู่เจ็ดค่ะ
หมู่เจ็ดก็คือ บี อาร์ ประจุลบหนึ่งแต่ดอกจัน เอส เอ็น เนื่องด้วยว่า เอส เอ็น น่ะมันเป็นตัวยกเว้น มันอยู่หมู่ A ก็จริงแต่บอกด้วย ย้ำมันเป็นตัวยกเว้น จะมี เอส เอ็น กับ พี บี ที่ต้องบอกประจุ อ่าเพราะฉะนั้นตัวนี้ เอส เอ็น คือตินถูกไหมตินเลขสี่ก็เป็นละ I กับ V โอเคนะ เอส เอ็น กับ S เอส เอ็น กับ พี บี เป็นตัวยกเว้นต้องบอกด้วย โบมีนเปลี่ยนเสียงเป็นโบ
โบโมโบไมด์
เออโบไมด์ถูกต้องไม่มี O โบไมด์ อย่าลืมนะ เอส เอ็น พี บี บอกด้วยนะ ต่อไป ซี โอ โคบอลต์ โคบอลต์เป็น A หรือเป็น B
เป็นบีค่ะ
เป็น B ต้องบอกอ่ะ ก็เวลาเขียนสูตรก็ทำไงชักสามมาชักสองไปใส่วงเล็บเปล่า ชักสามไปซ้ายอ่ะใส่วงเล็บเป็น
ใส่ใส่
P O สี่วงเล็บปิดไขว้สอง โคบอลต์ C O B A L T โคบอลต์เลขอะไร
เลขสอง
โคบอลต์เลขสอง ฟอสอะไร
ฟอสเฟต
เออฟอสเฟต อ่ะต่อไป mercury เป็น B ใช่ไหมต้องบอกแต่อันนี้สังเกต mercury เป็นรูปมันเลยเป็นรูปนี้มัน เอช จี สอง สองบวกเพราะฉะนั้นน่ะตัวเนี้ย ตัวเนี้ยนะ เอช จี สอง สองบวกเนี่ยมันคิดต่อหนึ่งตัว มันคิดต่อหนึ่งตัวสองตัวบวกสองหนึ่งตัวกี่บวก
บวกหนึ่ง
เออหนึ่งตัวบวกหนึ่งอ่ะแต่ทีนี้ต้องไขว้ก่อน ตัวเนี้ยมันเป็น เอช จี ใช่ไหม เอช จี ไขว้สองไปทางขวาไขว้หนึ่งมาทางซ้ายไม่ต้องใส่วงเล็บเป็น เอช จี สอง ไอ สอง อ่ะทีนี้ Mercury ก็ M E R C U R Y ใช่ไหม Mercury Mercury ตัวนี้สรุปเราใส่เลขหนึ่งหรือเลขสอง ใส่เลขหนึ่งหรือเลขสอง
เลข
เลขหนึ่งใส่หนึ่งตัวโอเคนะย้ำนะใส่แค่หนึ่งตัว คือมันห้อยสองใช่ไหมห้อยสองประจุบวกสองแต่เวลาคิดคิดต่อตัวเดียวเท่านั้น งงป่ะ Mercury one เพราะมันคิดต่อหนึ่งตัว คือมันมีสองตัวบวกสองหนึ่งตัวก็ต้องเท่าไหร่
บวกหนึ่ง
เออบวกหนึ่งอ่า Mercury one ไอโอดีนเปลี่ยนเป็น
ไอโอไดด์
เออไอโอไดด์ โอเค อ่ะต่อไปเร็วสามตัวสุดท้าย ซี ยู ซี ยู เป็นกลุ่ม A หรือกลุ่ม B
บีค่ะ
เป็นกลุ่ม B ทีนี้ ซี โอ สาม มันประจุอะไรเนี่ย ซี โอ สาม ซี โอ สาม ซี โอ สาม คาร์บอเนตประจุ
ลบหนึ่ง
ไม่ลบหนึ่งอ่ะเนี่ย
สองค่ะ
คอในคาซันฟอสเห็นป่ะหนึ่งหนึ่งสองเห็นไหม คาร์บอเนตลบสอง คาร์บอเนตลบสองเราจะเห็นว่า ลบสองก็คือตรงนี้เห็นไหมเห็นสองนี้ป่ะแทงขึ้นตรงนี้ถูกไหม ตรงเนี้ยมันไม่มีเลขจริงๆมันคือเลขอะไร
หนึ่ง
มันคือเลขอะไรมันคือเลขหนึ่งถูกป่ะ ใช่ป่ะ
ค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้น ซี ยู ต้องเป็นกี่บวก
หนึ่ง
หนึ่งเพราะถ้าเราไขว้ ซี ยู มาตรงนี้มันก็จะไม่มีเลขแล้วเราไขว้สองไปตรงนี้ไขว้ไปซ้ายไขว้ไปซ้ายเองไม่ต้องใส่ ไม่ต้องใส่วงเล็บ อีกรอบคาร์บอเนตต้องจำมาให้ได้ตรงนี้นะ คอในคาซันฟอสจำให้ได้นะอันนี้ อ่ะก็จะเป็น copper อ่าเป็น copper copper เลขหนึ่งใช่ไหม copper เลขหนึ่งลงเสียงเป็น copper เลขหนึ่งลงเสียงเป็นคา คาอะไร
คาร์บอเนต
เออคาร์บอเนต อ่า ต่อไป ลิเธียม ลิเธียมลิเธียมคืออะไรลิเธียม L L I L I อยู่หมู่อะไรหา
หมู่หนึ่ง
อ่าหมู่หนึ่งประจุบวกหนึ่ง ไนไตรไนไตรหมู่อะไรไนไตร ไนโตรไนไตรมาจากไนโตรเจนไนโตรเจนหมู่อะไร
หมู่ห้า
หมู่ห้า
ห้า
ประจุ
ประจุ
ลบ
ลบสามเพราะฉะนั้นเราชัก ชักสามไปหาลิเธียม ชักสามไปหาลิเธียมชักหนึ่งมาตรงนี้เป็น
L I
L I สาม N
เอ็น
โอเค
N
อ่านว่าลิเธียมไนไตรเพราะว่าไม่มี O ต่อไป อ่ะอันนี้ให้มาแล้วอลูมิเนียมสามบวกชักสามไปด้านขวา ชักสามไปหา S ชักสองไปหาอลูมิเนียมสูตรเลยเป็น
A
อา
L สอง
A L สอง S สาม
สาม
S สาม
โอเค เออ A L สอง S สาม อ่ะอ่านว่าอะลูมิเนียมเฉยๆเพราะเป็นกลุ่ม A อลูมิเนียมอะไร อลูมิเนียม
ซัน
ซัน
ซันไฟ
ซันไฟ F อะไร I
บีอี
เออ D E จบเนี่ยอ่านชื่อเนี่ยไปฝึกทำ แล้วก็ ข้างพวกข้างบนนี้ถ้าทำได้ก็ลองดูพี่ยังไม่ทำเฉลยเหมือนกันเนี้ย เนี่ย อันเนี้ยเขียนเล่นๆเนี่ยไปลองลองทำดูพี่ตัดตัดมาจากเทค ถ้าว่างก็ลองทำเดี๋ยวไว้พี่ส่งเฉลยไปให้อันเนี้ย ตัดมาจากข้างหลังอะนะอันเนี้ยเนาะ พวกนี้ โอเค อ๋ออันนี้มันรวมเรื่องปริมาณสารด้วยอ่าอันเนี้ยลองไปลองทำก็ได้เนี่ยอย่างอันเนี้ยเขาก็ถาม give an example matter substance picture อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ไม่ไม่ได้ยากมากให้ give an example อะไรก็ได้ อ่าต่อไป อย่างข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง อย่างเงี้ย หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง อย่างเงี้ยมันก็จะให้อธิบายว่าอันไหนเป็น chemical อันไหนเป็น physical ประมาณนี้ อ่าก็ลองลองดูลองทำอยู่ดูแล้วเดี๋ยวไว้พี่เฉลยให้ทีหลังนะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้พี่ไปละพี่ไปสอนต่อแล้วแล้วเดี๋ยวเราเจอกันสัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้าสักเก้าโมงแล้วกัน
ค่ะ
เออ
<laughs> ค่ะ
ไม่ทัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเอาเก้าโมงแล้วกันเนาะ
ค่ะ
โอเคโอเคแค่แค่นี้แหละตั้งใจอ่านนะอยากให้ผ่านแกเอาให้ได้สามสิบเลยนะ ถ้าสามสิบรอดแน่นอน
ยาก
เอออ่านเยอะๆเอาให้ได้สามสิบเลย จะได้ผ่าน
ค่ะ
จะได้สอบทีเดียวผ่านเลย
ค่ะ
ตอบทีเดียวผ่านเลย
โอเคโอเค แล้วเดี๋ยวพี่จะอัพอันเนี้ยลง YouTube ให้ แต่ว่าอย่าส่งต่อนะเราพี่อัพให้เราสองคน
ค่ะ
ค่ะ
เออ ก็เดี๋ยวเก็บไว้เผื่อเอาไว้ดูตอนใกล้ๆสอบอะไรอย่างนี้อีกทีนึง เนาะ โอเค งั้นไปแล้ว
โอเคค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ